ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะอ๋อไม่ใช่ไลฟ์สด
ไม่ใช่ไลฟ์สดค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์สด
เอาใหม่
จะทำไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะทำ YouTube นะคะ จะเป็นยูทูบเบอร์แต่งหน้า
แม่ <laughs> ตลก
หนูก็ถ่ายเบื้องหลัง <laughs> ก่อนจะได้คลิป
โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ถ่ายเบื้องหลังลุงนะเหนื่อยมาก เห็นหนูไหม
เบื้องหลังหลานสาว
โอ้ย
ดูชีวิตลุง
หนูเหนื่อยกับลุงอะหาอันนี้ไม่เจออะ
อะไร
ลุง
จ้ะ
ดูชีวิตลุงว่า
หยุดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้หยุดของแม่หยุด
เหนื่อยแค่ไหน เลี้ยงหลาน ตอนนี้กำลังอัดคลิปแต่งหน้าอยู่ค่ะกำลังไปลง YouTube
คือ
ยูทูบเบอร์
เขาจะรู้เรื่องไหมล่ะเราพูดกัน
รู้
เหรอ
แล้วก็ทำแบบเร็วๆอย่างงี้ไง
ยูทูบเบอร์
เหรอ
ถ่ายไปเรื่อย
ค่ะ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายเรื่อยเกินไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำคลิปอยู่ ลุงเหนื่อยมากค่ะทุกวันนี้
ลุงเขาเป็นคนชวนให้หนูถ่ายเองนะ มองไม่เห็น
ยูทูบเบอร์ค่ะ ตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่
<laughs> แม่ใครอัดเสียงหนู ใครอัดเสียงหนู ได้ยินนะจ๊ะ เออ เห็นไหม <laughs> ใช้สีอะไร
เมมเต็มแล้วมั้ง
เมมเต็มแล้วเหรอ
ลุงมีไอ้ขาว
ว่าเสียงใคร
ให้แม่เจ็บเปิดดูใน YouTube
แม่เจมเขาไม่ดู YouTube
ชื่ออะไรยูทูบอะ ตั้งชื่อยัง
ลุงชื่อ YouTube ชื่ออะไรอะ
เอาลงยูทูบลุงเหรอ
ใช่
ช่างเล็กเครื่องเย็น Chanal
<laughs> แล้วชื่อนั้นมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนะ เปรี้ยวอะ ลูก
ก็เลี้ยงหลานไง
แล้วเขาไม่คิดว่า ยังไงอะเขาจะคิดยังไงเนี่ย งงเลยเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรนะเออดีๆ
ก็ช่างเล็กเครื่องเย็น Chanal
เศร้าเลยอะ
CHANAL.
ภาษาอังกฤษอะ
ใช่
ใครจะมาดูโอ้ ใครก็จะรู้ว่าเป็นช่างเล็กเครื่องเย็นภูเก็ตเตี้ยวอ่ะ
วันนี้แนวเกาหลีหรือแนวอะไร
เกาหลี <laughs> เกาหลีคืออะไรอ่ะ
วันนี้หนูจะแต่งแนวไหน
ก็ดูนะ ไม่รู้ว่าแต่งไปเถอะ แล้วแนวเกาหลีคืออะไรคะ โอ้ย
พูดผิด
เราเหมือนแบบคลิปทำตลกอะแบบ <laughs> เหมือนคลิปตลกอะเหมือนแบบเหมือนให้คนมาดูแบบฮิวอย่างเงี้ย
ใช่เราต้องไปใส่เอฟเฟกต์ว่า ที่มันมีเสียงอะ
ห้ามให้ดูข้างล่างนะเอาเปิดให้ดูข้างล่างอ่ะ นะ
อันนี้คือเครื่องสำอาง
Oh my God.
คนสาทำอย่างนี้ทุกคนจริงๆเดี๋ยวก่อนค่ะค่อย วันนี้แต่งอะไรไม่รู้แต่งไปงั้นเนี่ย แต่งไว้ก่อนเผื่อดัง
จริงๆหนูต้องไลฟ์สดนะแบบ
แล้วเขาทำอย่างนี้นะหนูจะไลฟ์สดยังไงเขาไลฟ์สดไม่เป็น ก็ต้องถ่ายอย่างนี้แหละ คนดูเขาจะดูรู้เรื่องก็ไม่บอกไม่รู้
ให้ลุงทำช่องให้ไหมล่ะ
เขาพูดก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ให้ลุงทำช่องมาให้ใหม่ไหม
หนูว่าพูดไม่รู้เรื่อง
มีโทรศัพท์ป้าอยู่เครื่อง
ฮะ โอ้ไม่ต้องทำแล้วครับ
ช่องได้นะ
ผมเหนื่อยใจแล้วครับ
เขียนชื่อแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยเขียนทีหลังเพราะว่าลืม
จะตั้งชื่อช่องตัวเองว่าอะไรครับ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
แพตตี้ฮิวฮิวภูเก็ต
<laughs> นี่อะไรนะ
ฮิวฮิวภูเก็ต
คุณพี่
คุณพี่เลยแหละ
พี่เล็กเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะแต่งอะไรต่อ หาเครื่องสำอางไม่เจอ
นึกสภาพ
หายไปไหนอะ
หาอะไร
นี่ค่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้ หาไม่เจอ
นี่ไงเห็นไหม เอกลักษณ์ต้องมี
มีใครรู้จักหิ้วใจไหมหิ้วใจ โอ้ย
ให้หนู search คำว่าฮิวใจที่แปลว่าอะไร
มันหิวใจไม่ใช่หิ้วใจนะ
ใช่
โอ้ยขี้ตา ถ่าย
ทำคลิปตลก
ไม่ได้ทำขี้แต่งหน้าพี่ตลก โอ้ยก็ขี้ตาลืมเอาออก วันนี้